Yeah, boy.
ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนเข้าไปดูคลิปเต็มว่า skin เอฟเฟกสวยมากไหมรูนไอเทมพลังแฝงเป็นยังไงการเดินเกมเป็นจ้าไหนเรามาดูกันก่อนนะครับว่าเราเติมเกมยังไงให้ได้คุ้มถูกประหยัดนะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำเว็บนี้เลยครับพ่อมด Clever Pay ครับที่ผมบอกเลยว่าเติมคุ้มและประหยัดกว่าเติมในเกมมากๆเราเห็นไหมเติมในเกมเนี่ย 3,700 บาทได้คูปองประมาณนี้แต่ครับถ้าเราเติมในเว็บพ่อมด Clever Pay ครับเราจะได้ราคาประมาณ 2,999 บาทนะครับยิ่งใส่ Code ส่วนลด JOP ไปเนี่ยบอกเลยว่าได้ส่วนลดเพิ่มอีกนะครับสำหรับใครที่สนใจแล้วเดี๋ยวเราไปดูในเว็บเขาเลยนะครับโอเคครับผมและนี่ก็คือส่วนตัวเว็บนะครับ cleverpaygame.com นะครับพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับหรือจะใครอยากที่จะเติมแบบคนสดๆนะครับก็เข้ามาในหน้าแฟนเพจเขาได้ตรงนี้เหมือนกันแต่ผมแนะนำว่าเติมเว็บมันจะเร็วกว่า หรือว่าเติม LINE แอดนะครับก็พิมพ์ Clever Pay อันนี้ก็เป็นไลน์ของเขานะครับแล้วแต่สะดวกเลยว่าอยากจะช่องทางไหนนะแต่ขอเป็นช่องทางในเว็บละกันนะครับนี่เข้ามาก็ล็อกอิน Google หรือว่า Facebook นะครับล็อกอินเสร็จปุ๊บก็เลือกบริการเติมเกม ROV ตรงนี้เลยครับปุ๊บนะครับก็จะเข้ามาเห็นไหมครับตรงนี้เขาให้ใช้ Open ID ของเรานะเผื่อใครไม่รู้เดี๋ยวผมค่อย อธิบายตอนหลังนะนี่ครับเราก็เลือกราคาเติมได้ครับมีตั้งแต่15 บาทเลยนะครับแต่ว่าผมแนะนำนิดนึงว่าเติมไม่คุ้มเนี่ยแนะนำให้เติม100 บาทขึ้นไปนะครับเพราะเติม100 บาทขึ้นไปเราจะได้รับ coin นะครับหรือว่าเหรียญเอาไปเป็นส่วนลดต่างๆเพิ่มเติมด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยเราเติม 3,700 บาทนะครับเราได้คูปองประมาณ 3,800 ถ้าจะให้คำนวณง่ายๆนะครับก็ 3,700 ลบ 2,999 เนี่ยมันก็ประหยัดประมาณสัก701 บาทกันเลยทีเดียวนะครับถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่เติมผ่านช่องทางนี้นะครับแล้วครับใส่ Open ID Open ID ใส่ไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับกดเข้ามาที่โปรไฟล์ของพวกท่านครับกดที่ฟันเฟืองตรงนี้ครับแล้วเลือก Open ID ครับแล้วก็ก๊อป Open ID ตรงนี้หลังจากที่เราได้ Open ID มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็สามารถนำ Open ID ของเราเนี่ยมาใส่ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดสั่งซื้อแบบง่ายๆได้เลยนะครับเห็นไหมครับว่าไม่จำเป็นที่ต้องใช้ ID หรือ Password เลยนะครับเพราะว่าทางเว็บนี้เนี่ยเขาเป็นผู้เติมเกมที่ทางตัวเกมเนี่ยกำหนดแบบ 100% นะครับเอาง่ายๆว่าปลอดภัย 100% หายห่วงไม่ต้องโดนแฮ็กนะครับง่ายๆเลยเนาะก็นี่ครับหลังจากเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยต้องใส่ Code ส่วนลด JOP นะครับเขาจะได้จ้างผมต่อนะครับขอร้องเถอะครับเติม100ก็ได้ <laughs> ช่วยๆกันนะครับทุกคนถือว่าช่วยๆกันก็นี่ครับใส่ส่วนลด JOP ไปก็จะได้ส่วนลด 29.99 บาทนะครับลดน้อยแต่ลดนะคือเอาง่ายๆอ่ะระบบเขาอะถูกอยู่แล้วนะครับใส่ส่วนลดผมไปก็ถูกไปครับก็อย่าลืมใส่ส่วนลดเลยล่ะส่วนลดด้วยมันจะได้ถูกนะครับประมาณนี้แล้วก็กดชำระเงินนะครับเติมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 3,830 คูปองนะครับตอนนี้เนี่ยระบบกำลังใช้เวลาประมาณ 1-3 นาทีในการส่งคูปองเข้ามาใน ID ของเรานั่นเองนะครับก็รอสักครู่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็จะได้คูปองไปเติมไปสุ่มไปซื้อ skin ที่เราอยากซื้อโอเคครับตอนนี้ก็คูปองเข้าใน ID เป็นที่เรียบร้อยนะครับ 4,015 คูปองก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเติม Clever Pay นะครับเปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมใส่ Code ส่วนลด JOP กันเยอะๆนะครับเขาจะได้จ้างผมต่อจริงๆนะครับไปต่อไปไปดูในเกมกันเลยดีกว่าไปดูในเกมกันเลยครับ ตีตัวเล็กแล้วลากตัวใหญ่แล้วตีตัวเล็กแล้วลากตัวใหญ่แล้วตีตัวเล็กลากตัวใหญ่ มันจะทำให้ฟาร์มเร็วขึ้นไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็รู้สึกว่ามันก็ฟาร์มโอเค ต้มไปทำไม นายต้มไปทำไมเหรอเพื่อน โอ้เพื่อนสวยครับโอ้ที่เรา combo กันสวยมากโอเคไปฟาร์มต่อ ไม่แน่ใจนะมันฟาร์มเร็วขึ้นหรือเปล่าแต่เห็นฟาร์มสองกอเขารู้สึกไวขึ้น <laughs> เมื่อกี้คิกซี่ยกว่าวด้วยนะ เหมือนแบบตกใจที่มันลอยมาได้อะ <laughs> โอ้ถ้าโดนอีกนะก็ตายอีกอะ แล้วไหนคือเลน carry กูวะ <laughs> หาไม่เจอ อีเวน หาเลน carry ไม่เจอ
หายไปแล้ว
<laughs> ผมพลาด ยาห่อ หายไปหนึ่งจึ๊บ โอ้โหขอตามหน่อยขอตามติดชีวิตเธอหน่อยได้ไหมที่รักขออีกนิดได้ไหม ผมว่าผมสุดไปกูว่ากูสุดไป <laughs> เพื่อน ขอโทษ เอาเป็นว่าผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ
สกิล2ยังไม่พร้อม
โอ้ยไม่มียกเหรอเมื่อกี้เออ ดีนะมันว่าว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เปิดให้แบบสวยๆแต่ยังไม่ได้ฆ่าว่ะ แต่ก็มิได้นำพา
You have defeated an enemy.
มานี่ค่ะที่รักมานี่ค่ะอย่าดิ้นค่ะอย่าดิ้นนะคะเด็กดีต้องไม่ดิ้นโอ้อยู่ไหนวะ ไปแล้วกู โอ้โหเป็นอะไรกับกูเนี่ยเป็นอะไรกับกูเนี่ยเป็นอะไรกับกูเนี่ยโอ้ยังไม่ได้ฆ่า
An ally has been defeated.
โอ้โห ไปแล้วกูโอ้โหเชื่อเสียวชิบหายแม่ก็ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับใครที่อยากได้ skin แต่ยังไม่มีคูปองนะครับอย่าลืมนะครับพ่อมด Clever Pay ครับเพราะเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้นครับนี่ครับช่องทางการติดต่อผมแปะไว้ให้ตรงนี้แล้วอย่าลืมนะครับใส่โค้ด JOP ด้วยนะครับจะได้ส่วนลดที่สำคัญครับเขาจะได้จ้างและเป็นสปอนเซอร์ผมต่อผมจะได้มีตังค์กินข้าวขอบคุณครับไปดูเกมต่อ ไม่มีใครมา แต่พี่เหรอครับหรือยืมเข้ามาล่ะลูกเพจครับผม โอ้ โปรยปลายดังสายฝน ไปลุยต่อฮะ ลุยแล้วลุยอยู่ลุยสู่ หลบแบบดิจิทัล เรียบร้อยไม่ได้มาดูนานขอบคุณ50 ดาวครับคุณสติธรผมครับ
Double kill.
ชึบปุ๊บปั๊บชึบจับเอาเจ้า ต่อยเธอ triple kill โอ้โหกูละเสียวครับดูพีมกูเล่นแบบนี้ ขอ buff ฟ้าเนี่ยไม่มี buff ฟ้า แต่ดีนะกบ Enzo เนี่ยก็ไม่ถือว่าใช้ skill เวลาวิ่งควงวิ่งควง หายตัว หายตัวควง หายตัวแล้วควงเธอมีคลิปสอนเล่นตัวนี้ไหมครับไม่มีเดี๋ยวมีครับเกม จะเดินเกมใช่ไหมอ่ะ เดินเกมง่ายๆครับ skill 2ให้โดนครับ เกี่ยวเสร็จก็เคลี้ยงแม่งครับปา skill ใส่หน้าหนึ่งทีปาเสร็จ skill 1ดึงมันมาอยู่ใกล้ๆครับ ถ้ากด cancel skill แบบไม่ได้กดปาออกไปอะ cooldown มันจะเร็วนะ
Legendary!
เย้ โดนเคี่ยนไปหนึ่งทีครับ ไอฉี
Your team has destroyed a tower.
ฟิกเกอร์ยังไม่พร้อมมีกบนี้สบายใจอยู่นะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
Double kill ไปไหนกันหมดเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
โดนมันต่อยโดนมันต่อยแบบอ่อยๆผมว่าจะจับมันแต่ไปจับโดนรถถังไอ้บ้า ถอยดีกว่ากู พี่เก่งทุกตาเกินไม่ตาเล่นกากก็มีโดนบูลลี่ ไม่ได้ค่าเกมไม่ได้เล่นเลยก็มีนะสกอร์อนาถเลยก็มีเหมือนกันครับ ไม่มีเก่งทุกเกมหรอก เกมเคลี้ยงก็มี
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ชิบหายแล้วกูมันดูจ้องจะเล่นคุณ
An ally has been defeated. Onslaught.
ขัดหมดเลยจะพุ่งจะอะไรโดนขัดทุกดอกกับต้นไม้โคตรเซ็งเลยมั้งเนี่ย Legendary
Enemy has been defeated.
ผมขัดคุณจริงอะ
みんなやっちまう。
เอส
Legendary!
ขอฆ่าสักตัวก่อนจบได้มุ้ยอ้าว ครัชชาเหงาจัด0 1 10
Dominating!
Shadow Step หลบไปแบบเลท่ออะ โอ้ยผมอยากขึ้นบ้านมันนะขึ้นไม่ได้
ฮายาเตะ
ขึ้นบ้านไม่ได้วะแย่จัด แย่ แย่เดี๋ยวจะจบตัวจบไม่ลง คงต้องถอย รวมทัวร์ไม่เอา dark
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
เอา dark ไปก็เท่านั้นแหละ ไร้สาระ
เลนกลาง
เข้าไปแล้วไอ้เหี้ยสู้สุดใจไตถูกตัดไว้ปับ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 ปู้เรียบร้อยครับหมด
Triple kill.
เฮือเฮือเฮือเฮ้ย
Mega kill.
เหี้ยอะไรเนี่ย
Shut down.
กูทำอะไรลงไปเนี่ย GG ครับผม5กี่ดาวนะซูพีมกี่ดาว50นะ50เท่าไหร่ไม่รู้ GG ไอ้เจ้าบ้าสัตว์ เจ้าบ้าสัตว์ช็อตนี้ และจังหวะนี้ผมจะเสียว กูไม่ตายด้วยนะ ของแท้ แล้วแบบนี้เราจะไม่ได้คลิปยังไงวะเนี่ย GG ครับ สุพรรณก็แค่ชื่อตำบลเด้อไม่ใช่ตำบลที่จังหวัดไอ้สัตว์ เสียวมากไม่ตั้งใจแต่เท่เฉยแบบเล่นโยนโยนเดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นโยนเล่นโยนเล่นโยนเล่นทำอะไรลงไปไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันยันบ่อ ทำอะไรลงไปทำคลิป TikTok ทำคลิป TikTok ลงไปฮะ supreme แบบตุ้มๆประมาณนี้นะครับสำหรับ Enzo โยโฮโยโฮโอ้โหทาเฟนี่เราไม่ได้ค่าเลย0 1 12นะครับสกอร์ค่ามาจากกรูเนี่ยแต่ผมเป็นคนเปิดนะ ผมเปิดแล้วระเบิดยกทีมฮะ GG เลย ก่อนจากกันไปนะครับผมขอฝากบริการการเติมเกมที่บอกเลยว่าคุ้มปลอดภัยและรวดเร็วอย่างพ่อมด Clever Pay ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับก็นี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นการเติมในเพจเขานะครับรวดเร็วมีแอดมินรอ standby ตอบตลอดเวลานะครับหรือว่าจะเป็นการทำในเว็บนะครับก็คือเข้าไปเติมเงินนะครับซื้อในเว็บแบบที่ผมทำให้ดูตอนต้นคลิปนะครับก็ได้เหมือนกันหรือว่าใครไม่สะดวกเนี่ยก็สามารถที่จะรับเขาเรียกว่าแอดไม่ใช่รับสิแอดไลน์แอดของแอด Clever Pay ไปสอบถามคุยบริการของเขาได้นะครับมีอยู่3ช่องทางนะครับตอนนี้ Facebook ครับเว็บไซต์ครับแล้วก็ LINE แอดครับที่สำคัญครับทักแชทไปตอนนี้นะครับอย่าลืมนะครับหรือว่ากรอกในเว็บก็ตามใส่ Code ส่วนลด JOP นะครับเขาจะได้จ้างผมต่อนั่นเองนะครับอันนี้ย้ำบ่อยมากเลยนะครับคือยิ่งคุณเติมเนี่ยอย่าลืมใส่ Code ไปเขาจะได้จำได้ว่ามาจาก JOP ได้จ้างมันต่อนะครับขอบคุณครับ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับสำหรับบริการการเติมเงินเติมเกมดีๆแบบนี้นะครับเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้นครับผมโอเคจบคลิปแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับอยากดูตัวอะไรก็คอมเมนต์ขอกันมาแล้วกันนะครับวันนี้ไปละ บ๊ายบายจ้ะ <laughs>